ให้มันติดบล็อกนิดนึงเพราะว่าเวทีมันค่อนข้างที่จะแคบ ไปค่ะ ไม่หยุดนะไม่หยุดเดินต่อได้เลยนะคะ เราขึ้นไปบนเวทีเลย อย่าลืมว่าไปซ้ายไปขวาหนูไปเก็บขอบเลยนะคะ แล้วสองคนสุดท้ายก็จะเข้าตรงกลางแต่อย่าลืมว่าเว้นระยะไว้ให้ บอสด้วยนะคะเสร็จปุ๊บแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับ คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะแล้วข้างหลังปรบมือนะคะลูกปรบมือบอสเดินได้เลยค่ะ เดินมาตรงกลางแล้วก็เดินลงมาเหมือนเดิมได้เลย
ปึ๊บมันบอก
ค่ะ
ไปได้ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วบอสแบบ pose ตรงกลางเลยค่ะ pose แล้วสามารถเล่นกับคนดูได้เลยแบบ
ทักทายแฟนๆได้เลย
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ซ้ายขวาเนาะ
เออ
ใช่ค่ะแล้วบอส
หันซ้ายหันขวาได้เลยค่ะแบบบิดตัวได้เลยนะคะเพราะ
ขึ้นบล็อกนานแต่ของบอสกับบูขอนานหน่อยนึงแต่ว่าเราเป็นสิ่งที่
ว่า เออ
ใช่ค่ะให้เขาเก็บภาพ
บนกลมๆใช่ไหม
ใช่ค่ะขึ้นบล็อกนานๆสักสองสามแบบ
ขึ้นปุ๊บ
สักสาม act ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สองสามสี่ปุ๊บเสร็จแล้วปั๊บ
ปึ๊บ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 กลับค่ะ
กลับยัง
กับ ทีนี้ของบอสนะฮะของบอสจะยืนอยู่ที่ว่า เดินต่อกันเลยเว้นระยะนิดนึง ไปเลยนะคะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้เปิดตัวค่ะเปิดตัวกับฟินนี่คล้ายกันเลยค่ะบอส
เปิดตัว
ลงซ้ายลูกเออลงขวาลงขึ้นฝั่งไหนลงฝั่งนั้นเพราะว่ามันขึ้นลงฝั่งเดียวนะคะ
โอเคครับ
อ่าใครคนสุดท้ายคนสุดท้ายอย่าลืมนะว่าไม่ลง
อยู่กลาง
พอเสร็จปุ๊บยืนนิ่งก่อนลูกยืนนิ่งปุ๊บทวีกลับขึ้นมาปุ๊บ pose หนึ่งสองค่ะ pose พี่ขอสอง act pose หนึ่ง pose สอง ค่ะ ที่เราจะไม่ pose อย่างนี้ลูกจะ pose ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เออ pose pose หนึ่ง pose ได้จะพอยเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเค ให้มันมีความน่ารักของเราได้เลยแล้วเดินมาเลยค่ะพอเดินมาถึงกลางกลางฟอร์ก่อนอ่าหนูหันซ้ายหันขวาได้เลยเพราะว่าคนดูจะอยู่ด้านซ้ายด้านขวาแล้วเล่นกับคนดูได้แต่อย่าลืมว่าเรา present รองเท้าด้วยแล้วชุดมีขนาดเราเราใส่รองเท้าด้วยนึกออกไหมเราจะเป็นแบบพ้อยขา อะไรอย่างเงี้ยอ่าให้เห็นประมาณประมาณนี้เสร็จปุ๊บพอจากนี้เสร็จปุ๊บพี่ขอสักสอง act สอง act ตรงนี้เสร็จเดินขึ้นฟอร์ค่ะฟอร์คือฟอร์กลมเป็นบล็อกแดงเดินไปตรงนี้เลยค่ะ
เท้าขึ้นปึ๊บ
แล้วก็ pose อีกสอง act
เออ กางแขนเออ
ค่ะ ปึ๊บปึ๊บโอเคค่ะไปค่ะทวิตกลับได้เลย ทวิตกลับอ่ะเพื่อนลงมารอแล้วพออันนี้เพื่อนแบบแบบนี้นะครับพอเพื่อนมาอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บคนต่อไปจะไปยืนรอแล้วนึกออกไหมคะยืน pose รอ
ตรงกลาง
อ่า
อ่ะ
เสร็จปุ๊บพอกลับไปปุ๊บเดินสวนกันลงมาเลยค่ะ อ่าดี ได้เลยลูกอย่างนี้ได้เลยพี่อยากได้ feel อย่างเงี้ย feel น่ารัก feel สดใสได้เลยให้มันมี activity กับคนดูได้เลย
กางขาก็พอกล้องเท่ๆเพราะอันนี้เราค่อยใช่
ดึงกางเกงขึ้นดึงกางเกงขึ้นนะ
เปลี่ยนกางเกงไหมแม่หนูรู้สึกกางเกงมันลังหน่อย
ได้เดี๋ยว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 รูดซิปลงแล้วขยับลงมา
ปึ๊บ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 เล่นกับคนดูได้ถ้ามีเสียงกรี๊ดเสียงอะไรเล่นกับคนดูอะเดินไปแบบอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะฮะไม่ต้องแบบไม่ต้องซีเรียส
อย่าลืม ว่าผมชอบตรงนี้นะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดีค่ะ ดี
จากที่เราเดินเดินเดี่ยวมาแล้วเข้าฝั่ง ฝั่งเดินเข้าฝั่ง
มากับคนต่อไปเลย
พี่กีตอนที่เขาอยู่ตรงโพเดียมพี่กีต้องมา
ต้องเดินสวนกัน
อยู่
ยืนตรงกลางก่อน
แต่พี่จะเดี๋ยวพี่จะปล่อยคิวให้อีกรอบนึงอ่ะมาค่ะ
อาร์ตอาร์ตเขาทั้งคุณ แล้วก็พี่กี้เขาทั้งนี้ โซสองสองแอค เอาแบบป้าปาน
ต้องเล่นแง่ตลอดเลย
ไม่
ต้องเล่นแง่ตลอดเลย
เฮ้ย
ตอนจริงๆใส่คุมมาแล้วเปิดออกก็ได้นะคะถ้าอยากจะเล่นกับชุดได้เลย
กำกับเนาะ ได้ครับ ได้ครับ
สวยมาก
โอเคค่ะมาเลย
เออคือดีมากไว้เด้อไปเด้อ
เนี่ย อิสุเกะ อิสุกิไต
หล่อจังเลย เออ
จะดึงเสื้อขึ้นโชว์ซิกแพคอะไรได้หมดเลยนะ
โอ้ย เอาแหมไอ้กล้อง เป็นเรื่องยากแล้ว ใส่ผู้ใด
โอ้ ย
เป็นซ้ายขวานะคะเราโค้ชซ้ายโค้ชขวา
ซีรีส์ญี่ปุ่น
เพราะปกติจริงๆแล้วอ่ะพี่จะบล็อกเช้า
แก้ว
ถ้าเป็นไปนะโชว์แปดโมงเช้า
แล้วก็มาแต่งหน้า
blocking
นี่เป็นไงล่ะ แม่มวยหญิง
มองด้านซ้ายขวาช็อปไม่ต้องไม่ต้องมองกลาง
ครับแม่
เพราะคนจะอยู่ทางทางด้านซ้ายขวา
หมุน
จริงๆเวทีมันไม่ยากขนาดนี้นะ
แล้วเราทิ้งบล็อกกลางไว้ด้วย
ก็คือตรงตรงกลางเนี่ยคือหันซ้ายแล้วก็หันขวา
เนี่ยครับ